หากต้องการเติมเกมราคาถูก ผมขอแนะนำร้านจอห์นชาวไร่ สะดวกปลอดภัย เปิดให้บริการ 24 ชั่วโมง รองรับการชำระเงินด้วยเหรียญ USDT สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่อง พลังต่อสู้นะครับ พลังต่อสู้ CP เติมอย่างไร เอ้ยไม่ใช่ต้องพูดว่า เติมหลักพันพลังใกล้ล้านทำอย่างไร นะครับ อย่างผมตอนนี้ก็ไม่ถือว่าใกล้ล้านนะ แต่เดี๋ยวไปดูนะครับ ไปดูสมาชิกที่เขาใกล้ล้านกันดีกว่า ก็จะเป็น เอาใน Kingdom ผมนี่แหละ เอาสักประมาณ เนี่ยนะ คนนี้ก็ได้ประมาณ 900,000 นะครับ คนนี้ก็ 800,000 นะ 850,000 ดู 940,000 แล้วกัน เห็นไหมว่า มันมีการ เขาใช้อะไรกัน เขาใช้ของ4ดาวนะครับ เนี่ย ที่มัน พลังเยอะๆเนี่ย ความรุนแรงมันมาจากพวก ของ4ดาวปลุกพลัง10นะครับ เห็นไหมว่า มันจะมีพลังต่อสู้ 60,000 นะ แต่ละชิ้น มันจะดีดมากนะครับ 50,000 กว่า แล้วก็ 40,000 กว่า โดด มันจะโดด เรามาดูอีกคนหนึ่งใกล้ๆกัน นิวโซลิดัส ตัวนี้
ありがとうございます。
นี่ เห็นไหม ขัดนะ ปลุกพลัง10 ปลุกพลัง10 ก็คือ เน้นปลุกพลังอ่ะ ยิ่งปลุกพลังเยอะ ยิ่งปลุกพลังเยอะ ยิ่ง พลังต่อสู้เยอะนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของการขัดเกลา 30 ตีบวกก็คือตีบวกให้ได้ถึง 21 ตรงนี้คิดว่าคงรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับ แต่ว่าผมจะบอกว่าทำอย่างไรให้มันได้อย่างนั้น อย่างแรกนะครับ อย่างแรกเลยคือ คุณจะต้อง ตีบอสฟิลให้ได้ เยอะที่สุด จะทุกรอบก็ได้นะ บอสฟิลจะมาตอน 4 โมงเช้า 4 โมงเย็น 4 ทุ่ม แล้วก็ตี 4 เนี่ยตีให้ได้ทุกรอบ แล้วคุณต้องรู้ว่าพื้นฐานบอสมันให้ตีเป็นยังไง รอบ 4 โมงเช้าเนี่ยผมหลับดังนั้นผมไม่ได้ตีไม่เป็นไร แต่ว่า รอบ 4 โมงเย็นกับ 4 ทุ่มเนี่ย บอสตัวที่ 2 ได้ตัวเดียว บอสตัวที่ 3 ได้ตัวเดียว บอสตัวที่ 4 ได้ 2 ตัว พื้นฐานจะเป็นอย่างนี้ แต่บางเซิร์ฟเวอร์ทำไม่ได้ก็ยึดเป็นตัวตัวไปแล้วกัน ส่วนรอบตี 4 จะได้ ตัวแรกตัวที่ 2 จะได้ 2 ตัว ตัวที่ 3 จะได้ 2 ตัวครับ ตัวที่ 4 ก็อาจจะได้ประมาณ 4 ถึง 5 ตัว แล้วแต่จังหวะโอกาสนะ ถามว่าตีบอสฟิลไปเยอะๆได้อะไร กล่องบอสฟิลจะทำให้คุณได้ หินจะให้คุณได้หินสามเหลี่ยม ได้หินสามเหลี่ยมเนี่ยเอามา ตีบวกตัวนี้เนี่ย หินพวกนี้ได้บ่อยกับกล่องบอสนะครับกล่องบอส field กับกล่องบอสโลกจะได้อันนี้บ่อยถ้าเกิดว่าตีเรื่อยๆมีกล่องเรื่อยๆก็จะสามารถเอามาบวกนี้เรื่อยๆครับมันอาจจะ fail บ้างแตกบ้างแต่ยังไงก็ได้แน่นอน อย่างที่สองนะ <coughs> คุณจะต้อง มาตรงนี้นะร้านค้าทั่วไป นี่นกนางแอ่น คุณต้องฟาร์มใบนกนางแอ่นให้ได้อย่างน้อยๆนะครับ300ใบต่อวันเพื่อซื้อตรงนี้ แล้วก็ เพื่ออะไรเพื่อที่คุณจะได้ไปนกนางแอ่นเดี๋ยวไปนกนางแอ่นให้ดู ผมจะทำยังไงกับมัน นี่คือนกนางแอ่นนะครับนี่คือนกนางแอ่น นกนางแอ่นเนี่ย ผมใช้วิธีนี้ผมใช้วิธี พยายามทำไงก็ได้ให้มันได้ชั้นสูงกับชั้นยอด ด้วยการที่ยอมรับทีละอันแล้วกดเสร็จนะครับยอมรับทีละอันแล้วกดเสร็จ ถ้ามันมีทั่วไปอยู่ผมจะลอง refresh ทีหนึ่ง จริงๆคือผมหวังพวกใบอาวุธนะใบอาวุธกับใบเกราะ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรผมก็แค่ยอมรับแล้วก็เสร็จ ไม่มีก็ยอมรับเสร็จ ทำเงี้ยไปเรื่อยๆครับให้ครบ8รอบเพราะว่า หรืออาจจะ10รอบก็ได้แล้วแต่เพราะว่าเราซื้อใบอันนี้ได้ต่อวันถึง3ใบใช่ไหมเราก็จะ สามารถ refresh ได้มากกว่าคนอื่น3รอบเราจะได้ทั้งเงินที่มาเป็นส่วนต่างในการกด เสร็จนะครับแล้วเรายังมีโอกาสลุ้นใบแล้วยังได้ EP อีก100,000ดังนั้นหน่อๆตรงนี้เนี่ยเราก็จะหา EP ละ 800,000 ดังนั้นเรื่อง EP เราก็ ไม่ต้องห่วงสักเท่าไหร่นะครับ เนี่ยได้มาละ เสร็จนะครับทีนี้ จากนั้นทำไงต่อ จากนั้นเนี่ย ใบนะครับใบตรงนี้ ใบ นี่ครับนี่ ใบทำอาวุธกับใบทำชุดเกราะ คุณจะต้องหาให้ได้อย่างน้อยวันละ100ใบ นะครับผมพูดว่า100ใบเนี่ยคือมันไม่ได้เยอะมากคือถ้าเกิดทำได้วันละ200ใบ200ใบก็คงจะดีแต่ในความเป็นจริงแล้วมันทำไม่ได้นะครับคือเต็มที่คือวันละ100ใบ ทำได้วันละ100ใบ2วันมันจะครบ200ใบพอ200ใบเนี่ยเราก็จะเอามา craft นะครับเราก็จะเอามา craft ตัวนี้ นี่ ให้มันครบ200ครั้งทุกครั้งที่ครบ200ครั้ง คุณจะได้ item 4ดาวแน่นอนแล้วแต่คุณจะเลือกว่าจะให้มันเป็นเครื่องป้องกันหรืออาวุธแต่แน่นอนว่าในระหว่างทางจาก0ถึง200เนี่ยมันมีโอกาสถึงจะน้อยแต่คุณก็มีโอกาสที่จะได้ ของ4ดาวมาอีกนะครับ ดังนั้น quest รายวันเราหาได้50 Territe ใช่ไหม เราจะต้องหา Territe ให้ได้อีกวันละ50นะครับเพื่อเอามาดำเนินกระบวนการนี้ เช่นกันในการตีบวกนะในการตีบวกขั้นสูงเนี่ยพัฒนาต่อเมื่อกี้นะครับ คุณต้องใช้ Territe 50เม็ดในการตีแน่นอนว่าในการเลื่อนขั้นเป็น4ดาว5ดาว6ดาวของ item ต่างๆเนี่ย คุณก็ยังต้องการ Territe ในการเอามาใช้อีก แน่นอนว่า Territe หาได้อีกวันละ50มันก็ไม่พอเพราะแค่เอามา craft อาวุธมันก็หมดแล้ว ดังนั้นนี่แหละครับมันคือจุดที่เราจำเป็นต้องเติมเงิน ผมถึงได้ไม่บอกว่า สายฟรีพลังใกล้ล้านมันจะเป็นเติมประมาณหลักพัน แต่ว่ามันไม่ได้เติมตุ้มเดียวหลายพันนะมันจะเป็น เดือนละ ผมคำนวณแล้วว่าจะเดือนละประมาณ500บาท ดูตรงแล้วก็ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือ ลานต่อสู้หุบเขาลาวา ลานต่อสู้หุบเขาลาวาเนี่ยคุณจำเป็นต้องเล่นจำเป็นต้องเล่นให้ได้อันดับดีๆด้วยบางคนพอได้ยินผมพูดอยู่นี้ปั๊บก็จะบอกว่าท้อพลังรบน้อยสู้ไม่เก่ง ผมจะให้คุณดูอันดับปัจจุบัน นี่คือที่1ของเซิร์ฟเวอร์ผมพลัง 500,000 นี่คือที่2ของเซิร์ฟเวอร์ผมพลัง 550,000 นี่คือที่3พลังไอเซิร์ฟเวอร์ผมพลัง 570,000 นี่คือที่4พลัง 490,000นะครับ ถ้าคนเหล่านี้เขามายืนตรงนี้ได้คุณก็มายืนอยู่ตรงนี้ได้แต่มันจะมี3ปัจจัยนะครับปัจจัยแรกก็คือ1ทักษะคุณต้องดีคุณจะต้องรู้ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยถ้าฝ่ายคุณสู้ฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ ในบางคนคุณจะต้องรู้ว่า อย่าง list มา3คนเนี่ยคุณต้องดูปั๊บแล้วว่าคนนี้สู้ไม่ได้คนนี้สู้ได้ คุณจะต้องปะทะกับคนที่คุณสู้ได้นะครับ2ถ้าเกิดว่าฝั่งนู้นมีคนที่สู้คุณสู้ไม่ได้แต่ฝั่งคุณน่ะมีคนที่สู้ได้ คุณจะต้อง support เพื่อนเราให้ไปเอาชนะเขาให้ได้ตรงนี้คุณต้องทำได้3ถ้าสมมติเมื่อใดก็ตามคุณเจอเกมอ่อนก็คือ คุณเป็นคนที่มี CP สูงที่สุดหรือ สูงอยู่ระดับต้นๆ ของแมตช์นั้นๆคุณต้องชี้ขาดเกมนั้นให้ได้ ถ้าคุณทำได้3ตัวนี้ แต้มคุณจะไปไกลแน่นอน และการแข่งขันประลองลานประลองไอ้ลาวาเนี่ย ถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามมีพลังต่อสู้ที่ฉีกขาดกับคุณ เวลาคุณแพ้คุณจะเสียแต้มน้อยมาก หรือไม่เสียเลยนะครับ ที่เราจะเสียหนักๆก็คือ เวลาเราเจอ ทีมสูสีแล้วเราแพ้นั่นอาจจะเสียหนักนะครับ ดังนั้นทำไม่ได้ อย่างที่ 3 ก็คือเอ้ยต่อมาก็คือ ลานประลองอิมาเจน ลานประลองอิมาเจนเนี่ย มันจะทำให้เรา ได้ Territe ได้ Asterite เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดรู้ว่าสู้ไม่ได้ จำเป็นจะต้องเปลี่ยนคู่ต่อสู้ ตรงนี้ซึ่งมันเปลี่ยนฟรีนะครับ เปลี่ยนฟรี refresh ฟรีทุกๆ 15 นาที ถ้าขยันแล้วก็มา refresh บ่อยๆ แล้วก็หาคู่ต่อสู้นะครับ หาคู่ต่อสู้ บางครั้งเราสู้ไม่ได้เลย ก็ต้องยอมสู้ให้แพ้ นะครับ เพราะว่าเวลาสู้ปุ๊บเราจะได้ของรางวัลทุกครั้ง อย่างน้อยขอให้สู้ การประลองอิมาเจนกับภูเขาลาวาเนี่ย มันทำให้คุณได้ Asterite นะครับ มันทำให้คุณได้ Asterite เดี๋ยว นี่ Asterite เนี่ย เอามา ทำให้เป็น Territe ได้ เพราะว่าจากสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย มันทำให้คุณใช้ Territe เยอะมากๆนะครับ ยิ่งคุณตีบวกที่ทำอะไรมันใช้เยอะมาก หาได้วันละ50ไม่พอ อย่างน้อยต้องหาให้ได้วันละ2 2ถึง300 ถึงจะพอใช้ แน่นอนว่า โอกาสที่จะฟาร์มได้เยอะขนาดนั้นน่ะตัวละครคุณต้องแรงมาก แล้วก็ไปฟาร์มอยู่ชั้นหลังๆ และตอนนี้ผมเดาว่าคุณก็คงยังไม่แรงยังทำไม่ได้ มันต้องซื้อครับ อ่ะคราวนี้ผมจะพาไปซื้อ Territe ต่อ กดเข้ามาตรงนี้ กดเข้ามาที่ร้านค้า แลกเปลี่ยนโทเค็น มันจะมี 2 อย่างนะครับ ขั้นตอนที่เสร็จแล้ว ขั้นตอนที่เสร็จแล้วจะเป็นข้างบน ก็คือเราจะเอาตัว NKT เนี่ยมาซื้อเป็น Territe ซึ่งตอนนี้ 1 NKT ได้ 500 Territe ส่วนตัวนี้ขั้นตอนแลกเปลี่ยน ขั้นตอนแลกเปลี่ยนคือเราจะต้องเปลี่ยน Asterite ให้เป็น NKA ตอนนี้อัตราแลกเปลี่ยนที่ 928 ต่อ 1 นะครับ แต่ว่าตรงนี้ต้องทำควบคู่ไปกับMoblex Wallet ซึ่งจะอยู่ในมือถือ ดังนั้นขั้นตอนเหล่านี้คุณต้องมี 1 Client ใน PC 2 Client ในมือถือแล้วก็กระเป๋าเงินในมือถือ และคุณต้องมี Black Dia ครับนี่พอ Black Dia เนี่ยมันจะขอเป็นการแลกเปลี่ยนเห็นไหมว่า ผมแลก 1 อันนะผมแลก 1 เหรียญผมเสีย 74 Black Dia แน่นอนว่าถ้าผมแลก 2 แลก 3 เห็นไหม มันจะเสีย Black Dia มากขึ้นนะครับเดี๋ยว นี่ตรงลงเนี่ย เอ้ย เดี๋ยวนะแป๊บนึง นะเสีย2ก็104ดูตาม Black Dia นะครับ ถ้า3ก็เสียประมาณ223งั้น4เสีย297นั้นผมจะซื้อได้ประมาณ4เสีย297 Black Dia ก็จะไปดูว่า297 Black Dia เนี่ยมันจะเท่าไหร่297 297ก็ประมาณ60ประมาณ100 100 บาทนะครับ100 บาทก็คือเอา69ไปบวก35ก็ประมาณ100 บาทนะครับแล้วมีเศษเหลือ งั้นก็เดี๋ยว แลกเปลี่ยนก่อนเดี๋ยวผมทำตรงนี้ให้ดูเลย ก็ประมาณแลกเปลี่ยนนะครับเป็น4 Black Dia 4 Black Dia ผมก็จะได้มา อย่างน้อยก็น่าสัก 2,000 นะครับ 2,000 ก็เสียไปแอทไลน์นะครับตกลง เอาละ ทีนี้นะ ตรงนี้เนี่ยมันจะต้องดูก่อนว่าคุณ ราคา Astralite ต่อ NKA เป็นเท่าไหร่ แล้วราคา MBXL เนี่ยเป็นเท่าไหร่ เมื่อกี้ผมเช็คละ ราคาเทอร์ไลท์เนี่ย1เหรียญ NKT มันจะอยู่ที่ราคา MBX มันอยู่ที่ 0.1 นะครับ 0.1 ต่อตัวนี้นะครับต่อตัว Astralite ได้ 500 ส่วนราคา Astralite ขายไปข้างนอกมันจะอยู่ที่ 0.4 กว่า ซึ่งราคามันดี ดังนั้นแลกเปลี่ยนตอนนี้ก็คือดี เห็นไหมว่าผมมี MKC อยู่นะต่อไปจะเข้าสู่ขั้นตอนมือถือนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามือถือมาให้ดู เริ่มต้นนะ มือถือผมก็ต้องเข้าไปที่ Marblex Wallet กดเข้าไป พอกดเข้าไปปั๊บ ดูหน้าจอตามนี้นะครับ Astralite Token ที่ผมจะกดต่อไปนี้ เห็นไหมว่ามันมีเลข 4 ก็คือผมมีอยู่แล้ว 4 อัน นี่เห็นไหม ผมมีแล้ว 4 NKA กดเข้าไป ราคาตอนนี้อยู่ที่ 0.45 ถือว่าราคาดีมากนะครับ ก็ทำธุรกรรมไปเลย ผมก็บอกว่าโอเค เดี๋ยวผมจะซื้อนะฮะ เขาจะบอกว่าโอเค ผมจะซื้อเอ้ยผมจะขายเนี่ย ผมจะขาย ก็ขายละ นี่ก็คือราคา นะครับ ราคาขาย ผมไปขายราคา ที่เขารับซื้อกันไปเลยก็คือ 44 เดี๋ยวผมจะไปขายที่ ต้องการให้มันขายได้เร็วๆนะครับ ขายผมมีอยู่ 4 เหรียญนะครับ ผมมีอยู่ 4 เหรียญ มันจะขายได้เหรียญละ 0. ตามเนี้ยนะครับ ดังนั้นผมจะขายอยู่ที่ ผมต้องการขายเลยแล้วกันนะ มันจะได้ง่ายๆสำหรับคลิป ก็ขายราคาที่มีคนรับเลยแล้วกัน 0.448 นะครับ 0.448 นะครับ ผมก็ขาย แม็ก เราก็ต้องกรอกรหัสนะครับ อันนี้คือขายเรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็เท่ากับผมก็เอา4 NKA ขายนะครับขายเป็น MBXL ตกลงเรียบร้อย ไปหน้านี้ต่อนะไปหน้านี้ต่อหน้าหลักนะครับหน้าหลัก เห็นไหมว่า เห็นไหม จาก NKA ดูตามผมนะจาก NKA นะครับ มันจะกลายเป็น MBXL ตรงนี้ผมจะอธิบายต่อนะ MBXL มีค่าเท่ากับ MBX นะครับ MBXL คือไอ้ดำๆ M ดำๆ MBX ก็คือไอ้ม่วงๆขั้นตอนตรงนี้มันจะทำได้2อย่าง อย่างแรกก็คือ คุณเปลี่ยน M ดำไปเป็น M ม่วง แล้วเปลี่ยน M ม่วงเป็นเคล นะครับพอถึงขั้นเคลเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นดอลลาร์ได้แต่มันจะคือโทเค็นนั่นแหละไอ้คำว่าเปลี่ยนเป็นดอลลาร์ก็จะเป็นพวก USDT BUSD แล้วแต่คุณจะใช้แพลตฟอร์มแล้วแต่คุณจะใช้ chain ไหนแล้วเสร็จแล้วก็เอาเข้ากระเป๋าตังค์นี่คือการเอาเงินออกนะครับแต่ว่าอันนี้ผมไม่เอาเงินออกผมจะใช้ผมต้องการ Territe นะครับดังนั้น สิ่งที่ผมต้องทำคือ ผมจะมาซื้อตัวนี้ Territe token ตัว T เนี่ย ผมกดตัว T มานะครับราคาตอนนี้อยู่ที่ 0.106 ก็คือราคาดีเหลือเกิน ดังนั้นผมจะซื้อ ผมมีเงินทั้งหมด แป๊บหนึ่งไปดูก่อน ไปดูทั้งหมดผมมีอยู่ 1.9 นะครับดังนั้นผมน่าจะซื้อได้ พอสมควรเลย ผมจะซื้อจนหมดตัว ราคา 0.106 ผมซื้อราคานี้เลย ซื้อ Max 18 แล้วกดซื้อมันจะบอกว่าซื้อเป็นหน่วยทศนิยมไม่ได้แล้วมันจะตัดเหลือ18ผมกดซื้อ แล้วกดใช้แล้วทำแล้วก็ใส่ password อีกรอบหนึ่ง เรียบร้อยครับผมซื้อมาแล้ว18 NKD ปึ๊บ เรียบร้อยสำเร็จนะครับ เนี่ยสำเร็จเรียบร้อย ทีนี้ก็ปิดตรงนี้เลย ตรงนี้ เห็นไหมว่าผมมี NKT แล้วจากศูนย์เมื่อกี้เป็น18ผมก็ซัดเลยแลกเปลี่ยนนะครับ Max เห็นไหม ทีนี้ผมก็ได้เทอร์ไลท์มาแล้ว 9,000 กรอกรหัสก่อนอีกทีหนึ่ง เนี่ยครับ คราวนี้ก็มาดู นี่ไงเทอร์ไลท์ 9,000 ทีนี้แหละคุณก็ถ้าทำอย่างเงี้ย คุณจะใช้เทอร์ไลท์ อยู่ในระดับที่สุรุ่ยสุร่ายได้เลยนะครับ ทีนี้พอคุณฟาร์มนะครับพอคุณฟาร์มเอ้ยพอคุณมีเทอร์ไลท์เยอะขนาดนี้นะครับ คุณก็ไม่จำเป็นต้องไปหมกตัวอยู่บน Chaos Field การที่คุณไม่ต้องไปหมกตัวอยู่บน Chaos Field มีข้อดีอะไรบ้าง 1. วัตถุดิบในการทำอาหาร คุณจะหาได้อย่างแน่นอนเยอะเลย 2. ตัวนี้นะครับสูตรอาวุธกับสูตรเครื่องป้องกัน คุณจะหาได้วันละ50วันละ100ใบได้แน่ๆเพราะผมทำมาแล้วทำมาตลอด นะพอได้วันละ100ใบครบ2วันคุณก็สามารถมีอาวุธเอ้ยคุณจะมีอะไรก็ได้4ดาวมาชิ้นหนึ่งแน่ๆแล้วตัวละครคุณจะเติบโตขึ้นนะครับอย่างที่3 พัฒนา บันทึกนะครับบันทึกผจญภัย คุณจะสามารถเอาตัวไปฟาร์มนอก Chaos ใช่ไหมก็จะสามารถเก็บความสำเร็จพวกนี้ได้นะครับพวกนี้เห็นไหมผมก็เก็บมา complete พวกแบบเก่าๆผมจะไปเปิดตัวเด็กนะครับของพื้นเมืองก็เช่นกันนะครับผมก็สามารถทำให้มัน complete ตรงนี้ได้ค่าพลังก็เพิ่มแล้วก็ได้ของรางวัลตามพวกนี้อีกนะแล้วยังได้เตโตด้วยนะมันจะมีเตโตอยู่ในนี้นะครับประมาณ 4-5 เตโตลองดูดีๆ นี่แหละครับ หลักๆก็คือทำแบบนี้แหละเดี๋ยวผมจะไป craft ให้ดูนะเดี๋ยวผมจะไป craft ให้ดู เอาละ83 ครั้งผมจะเอาอาวุธ อันนี้คือการทำการันตี ซึ่งในขั้นตอนนี้มันจะเสีย200เทอร์ไลท์ นะครับมาดูนี้ก่อน อันนี้ก็จะได้หินตีบวกกี่กี้นะครับหินตีบวกกี่กี้มา อันนี้ก็อันไหนที่ผมไม่ใช้ผมก็ลบทิ้งเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นอะไรไหม นี่แหละ เนี่ยที่ผมอยากบอก เนี่ยเมื่อกี้เห็นใช่ไหมครับว่าผมได้หินตีบวกระดับ 11 ถึง 20 มาด้วย มันก็จากการย่อยนี่แหละถึงโอกาสจะได้น้อยแต่มันก็ได้แล้วที่สำคัญคือเนี่ยครับผมได้ถุงมือ4ดาว Berserker เป็นถุงมือระหว่างทาง ยังไม่ถึงการันตีนะเนี่ยระหว่างตรงนี้นะครับระหว่างทางแล้วเราก็สามารถ ปลุกพลังมาได้ ตัวละครผมก็ ค่าพลังสูงขึ้นไประดับหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูว่า ตรงนี้ก็ต้องทำด้วยแป๊บหนึ่ง ยังไม่ครบเอา 100% ผมจะเอา 100% เสมอ มาดูอาวุธต่อ ดูเหมือนว่าอาวุธระหว่างทางจะไม่มีอะไรนะครับ แต่อันนี้ก็ได้หลุดมาชิ้นหนึ่งก็ยังดี โอเคได้มาชิ้นหนึ่งเพราะว่าผมมีน้ำละ ได้น้ำมา2นะครับเราก็พัฒนาอาวุธน้ำได้ต่อ7ละต่อไปก็8เพราะว่าขั้นต่อไปมันเริ่มใช้เยอะละ เนี่ยครับ เราทำอย่างเงี้ย ถามว่าแผนผมทำยังไงแผนผมนะถ้าเกิดว่า4ดาวแท้ ไม้น้ำไฟเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ9หรือ10เดี๋ยวผมจะไปเอาการันตี4ดาวที่ ชุดเกราะต่อนะครับแล้วก็เผื่อว่าผมจะทำชุดเกราะแล้วมีชุดเกราะที่มันดีกว่านี้ใส่ แต่ว่า รองเท้าก็คงใส่ตอนนี้แหละนะครับ เรียบร้อยครับเหล่านี้แหละครับคือวิธีที่ทำให้คุณเติมหลักพันแต่พลังใกล้ล้านมันทำได้ตัวละครผมก็โตไปเรื่อยๆครับยังไงวันหนึ่งมันถึงอยู่แล้ว อันนี้ก็คือเมื่อกี้ผมให้เติมแบ็กไดอาร์ใช่ไหมประมาณ100ใช่ไหมครับแต่ว่าค่าใช้จ่ายจริงๆคือเดือนหนึ่งเราจะหมดที่ประมาณ500เราเสียประมาณเดือน500หลักๆที่จะต้องเสียตังค์อีกนิดนึงก็คือในส่วนของตัวนี้ครับDaily Adventure Daily Adventure ตัวนี้มันจะราคา299แต่ถ้าคุณเติมจอห์นชาวไร่น่าจะอยู่ที่ประมาณ260ก็จะลดได้อีกประมาณ20 บาท ก็ดีกว่าไม่ลด ความเร็วในการเคลื่อนที่ 8% เนี่ยชอบอยู่แล้วแต่ที่ชอบมากกว่าก็คือ คุณจะบอท AI ได้มากกว่าเดิมอีก360นาทีได้มากกว่าเดิมอีก6ชั่วโมงของเดิมมี4ชั่วโมงได้มากกว่าเดิมอีก6ก็จะบอท AI ได้วันละ10ชั่วโมง ก็ผมจะได้มีเวลาพักคอม10ชั่วโมงต่อวันส่วนใครที่เล่นในมือถือก็น่าจะได้มีเวลาพักมือถือ10ชั่วโมงต่อวันเพราะว่าเปิดมือถือไว้ทั้งวันทั้งคืนยังไงมือถือพังแน่นอนนะครับ อยู่ที่ช้าหรือเร็ว ครับมันก็ประมาณนี้แหละนะครับเหล่านี้คือสิ่งที่ผมอยากแนะนำหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์อาจจะยาวไปนิดแต่ว่าผมว่าเนื้อหามันโอเคนะ งั้นก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับสวัสดีครับ